สนนะ โอ้ ทุกคน ดังนี้ถืกแล้วทุกคน ถืกแล้ว ถืกแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว กราบสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าทุกคน มาพบมาพ้อกับดาบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็ว่างทุกคน ดาก็สิพาทุกคนมาหาใส่เบ็ดตามห้วย ก่อนอื่นเฮาก็ไปหาเหยื่อก่อนทุกคน เอาเหยื่อเขียดทรายทุกคนใส่ ได้อยู่ทุกคน เขียดทรายมันเฮาต้ม เพราะว่าตมควายมันหลายโพด ให้ทุกคน ได้เหยื่อเรียบร้อยแล้ว พาไปใส่กันเลยบาดนี้ ได้ทั้งกบแล้วก็เขียดนาแล้วก็เขียดทรายทุกคน ຖືກແລ້ວທຸກຄົນ. ຫວາຍ ຢ່າມັນຕົກ. ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ພໍໄດ້ປົ່ນທຸກຄົນ. ເຫຍື່ອເບິດແລ້ວທຸກຄົນ ມືເອົາເຫຍື່ອກ່ອນທຸກຄົນ. ດາກະຢາຍເບັດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ ມີແຕ່ຊິກັບກ່ອນທຸກຄົນ ມື້ແລງຈັ່ງມາຢາມອີກເທື່ອໜຶ່ງທຸກຄົນ. ແຕ່ມື້ນີ້ຮັບຮອງທຸກຄົນ ຝົນບໍ່ຕົກ ເພາະວ່າແດດແຮງ ມື້ນີ້ທ້ອງຟ້າກໍແຈ່ມໃສ <laughs> ນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະດາກັບແມ່ຊິມາຢາມປາ ເບັດປາທີ່ດາໃສ່ເວັນນີ້ນະທຸກຄົນ ວ່າມັນຊິໄດ້ບໍ່ ໄປເບິ່ງກັນທຸກຄົນ. ນີ້ດາກໍມາກັບແມ່ແຍງທຸກຄົນ ນີ້ດັງນີ້ ໂອ້ຍ ສະໝອຍທຸກຄົນ ປ່ຽນແລ້ວນີ້ຄືໂດດປ່ຽນ. ສະໝອຍດັງ ສະໝອຍມິດຕິງຊິງ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ດັງນີ້ຖືກແລ້ວທຸກຄົນ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ດັງນີ້ ເຫັນບໍ່ນະ ໂຕໃຫຍ່ເຕີບທຸກຄົນ.
มาแล้วทุกคน มาแล้ว
ลงได ตุ้มลงเสียได
บ่รู้แล้ว เอาของได้ มาแล้ว ได้แต้มหนึ่งทุกคนเลย ถ่ายเบ็ดกันทุกคน ไปต่อทุกคน ทุกคน ได้แล้วแต้มหนึ่งทุกคน นี่ทุกคน ดะ เพราะว่ามันเกาะกกเข้า แล้วมันรูดทุกคน
หาเป็นก้อนของก่อน
มันรูดอะลิ โอเค โอ้ <laughs> รูดอะลิได้
รูดแล้วก็รูดเลย ได้บ่ฮะน่ะ
โอ้ ได้สองแต้มแล้วทุกคน สองแต้ม พอแจ่วแล้วบาดนี้ พอได้เฮ็ด พอได้ตำแจ่วแล้วทุกคน
เออ มีน้ำหลายละปลาหลายเนาะ เออ มันบ่มีหลาย เออ เดี๋ยวนี้บ่เว้นนี่กะ
บ่เว้นนี่เจอ เฮ็ดไส้ เฮ็ดไส้มันหายากแถวนี้
เฮ็ดไส้ถืกปลาใหญ่เด้ เออ ยืด
โอ้ ทุกคน แต้มสาม แต้มสามทุกคน แต้มสามมาแล้ว ทุกคน ดากะ กะแม่กะสิเมือแล้วทุกคน แต่ว่าหายามโตเก่าก่อนทุกคน แล้วกะบัดนี้ก็ลบเมือเลยนะทุกคน โอ้ย ปลาค่อน้อย เรียบร้อย <laughs> หลุดเก่งเด้ เออ เท่าได้ น้อย ค่ะทุกคน เฮากะสรุปตอนมื้อแรกนะทุกคน ได้ปลาค่อสี่โตทุกคน ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันสิได้หลายบ่ หรือว่ามันสิบ่ได้ ตอนนี้ก็พอแจ่วแล้วทุกคน เออ ตายแล้วปลาเข็ง สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ ดากะสิพาทุกคนมายามเบ็ดอีกแล้วทุกคน ดังนี้ร้อนทุกคน บ่ได้ ดังนี้ทุกคน ดังนี้มาแล้วทุกคน ปลาดุกทุกคน ดุกนาทุกคน โตน้อยๆ ทุกคน โตบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเอาก่อนเด้อ บัดนี้เด้อทุกคน เพราะว่าปลาดุกมันค่อนข้างเอายากนะทุกคน เดี๋ยวมันปักมือ เอาปลาดุกต้องระวังสุดขีดเลยทุกคน แง้งมันนี่ถืกน้อยเดียวก็เจ็บทุกคน มันมีพิษ แง้งออกหมดแล้วทุกคน ใส่ของมัน โอเค ได้แล้ว ปีเยอะทุกคน มีแต่ปลายเข้า เป็นร้อน ร้อน นี่ก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาค่อ <laughs> เหลือแต่โหมันทุกคน แต่ว่าเบ็ดนี่ เบ็ดใหญ่นี่ดาเฮ็ดหว่านแล้วหว่านนี้นะ ครบทุกคนเลย แต่ว่าเบ็ดน้อยนี่มันบ่ครบ มันเฟหมดหลายด่างเติบ เดี๋ยวกลับบ้านดาสิเปลี่ยนเบ็ดใหม่ทุกคน ดาสิเฮ็ดคันเบ็ดใหม่ คน ดาก็ได้มาเฮิดแล้วทุกคน นี่มาเบิ่งปลาที่ได้เมื่อคืนนี้ได้ห้าโตทุกคน ได้ปลาค่อทั้งหมดเลย ในมื้อเช้านี่ได้ตัวเดียวทุกคน เนี่ย ได้ปลาดุกพร้อม ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ปลาค่อห้าโตทุกคน ผลงาน <laughs> ส่ำนี้ก็เอาได้ทุกคน ดีกว่าบ่มีอันกินทุกคนเลย ทุกคน ดาก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ แนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่องดาบ้านนาได้เด้อทุกคนเด้อ สบายดี